สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะคะ เรื่องฟังก์ชันกำลังสองอ่ะฟังก์ชันกำลังสองจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ในเรื่องอ่ารูปทั่วไปของฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ซึ่งฟังก์ชันกำลังสองเนี่ยจะมีรูปทั่วไปเป็น y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c นะคะ หรือ fx เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัวนะคะ a จะไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เรียกฟังก์ชันกำลังสองนะอ่ะเรามาเริ่มดูนะคะว่าเขากำหนดให้มาว่าฟังก์ชัน y เท่ากับ fx เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นฟังก์ชันกำลังสองหรือไม่ และมีรูปทั่วไปเป็นอย่างไร ค่าคงตัวเป็นอย่างไรนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งอ่ะเขาให้ดูก่อนว่าเลขชี้กำลังสูงสุดของ x และ y เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ เลขชี้กำลังก็คือตัวนี้เลยอ่ะตัวที่กำกับอยู่ข้างบน x หรือ y นะคะ เป็นตัวเลขนะ จะมีเลข สอง สาม นะคะ ที่ปรากฏให้เห็น ส่วนเลขหนึ่งกับเลขศูนย์จะไม่ปรากฏให้เห็นนะคะ เลขหนึ่งก็คือจะลดรูปได้ จะเป็นแบบนี้นะคะ เลขศูนย์ก็คือจะไม่ปรากฏเลยนะคะอ่ะเริ่มนะคะ ข้อหนึ่ง y เท่ากับ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งนะคะ เขาถามว่า x เนี่ยมีเท่าไหร่ x มีเท่าไหร่ x ไม่ปรากฏก็คือหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งนะ y ก็เป็นหนึ่งเช่นกัน ข้อนี้นะคะ ถ้าไม่มีกำลังสองจะไม่เป็นฟังก์ชันกำลังสองเลยนะคะ ดังนั้นไม่ใช่ฟังก์ชันกำลังสองเราก็ไม่ต้องทำต่อแล้วนะคะอ่ะต่อมาดูข้อสอง y เท่ากับ สามเอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกห้านะคะอ่ะถ้าเจอ x ยกกำลังสองซึ่งตรงกับรูปทั่วไปแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันกำลังสองนะ โดยที่เลขชี้กำลังของ x เนี่ยสูงสุดเลยคือสองนะคะ หนูก็เขียนสองลงไป y นะคะก็เป็นหนึ่งก็เขียนหนึ่งลงไปตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถเขียนรูปทั่วไปได้ดังนี้ y เท่ากับ สามเอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก ศูนย์เอ็กซ์ เห็นไหมคะ ศูนย์เอ็กซ์ x เขาหายไปตรงนี้นะคะ ช่องนี้หายไป x กำลังหนึ่งหายไปก็ก็คืออ่าเขาเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ห้า c นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขเฉยๆใช่ไหมคะ ตัวเลขเฉยๆจะไม่มีตัวแปรคูณอยู่ จะไม่มี x หรือ y คูณอยู่ด้วย ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของ c นะคะ ก็เอาไว้ท้ายบวก c อ่ะค่าคงตัวของเขาตรงตัวเลยนะคะ ตัว a จะเป็นตัวเลขที่อยู่หน้า x ยกกำลังสองก็คือ สาม เอา สาม มาเขียนนะคะ ตัว b จะเป็นตัวเลขที่อยู่หน้า x ที่เป็นกำลังหนึ่งนะคะ หรือกำลังเขาลดรูปได้ตรงนี้นะอ่ะและ c นะคะก็จะเป็นตัวเลขเฉยๆเลยนะคะเอามาดูข้อที่สามนะคะ ข้อนี้เป็นหรือไม่นะคะอ่ะลองดู เป็นกำลังสองเพราะว่ามี x ยกกำลังสองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะเราแอบมาตรงนี้ก่อนกำลังสูงสุดของ x ก็คือสองนะคะ y นะคะเป็นเท่าไหร่ y ก็เป็นหนึ่งถูกไหมคะอ่ะเขียนให้อยู่ในรูปทั่วไปได้เท่ากับ y เท่ากับ ลบ x ยกกำลังสองนะคะ บวก สองเอ็กซ์ เรียงตามดีกรีเลยนะคะ เรียงตามเลขชี้กำลังเลย เอาสูงสุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลบห้าอ่ะไปดูว่าตัวเลขแต่ละตัวคืออะไรนะคะ ตรงนี้ลบหนึ่งนะคะ เขาสามารถลดรูปได้เหมือนกัน แต่ว่าลดเครื่องหมายไม่ได้นะคะ ลบหนึ่ง แล้วก็บวกสอง แล้วก็ลบห้านะคะอ่ะใส่เรียงตัว ลบหนึ่ง สอง แล้วก็ลบห้านะคะ โอเค ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวครูลองให้อีกสักข้อหนึ่งนะคะ ในข้อที่สี่นะอ่ะกำลังสองสูงสุดนะคะอ่ะเขียนอย่างนี้ y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ สองเอ็กซ์ อ่ะไปดู ข้อนี้มีกำลังสองก็คือเป็นกำลังสองต้องอยู่ที่ x นะคะ ถึงจะเป็นนะ ต่อไป กำลังสูงสุดของ x ก็คือสองนะคะ สูงสุดของ y คือหนึ่ง เขียนให้อยู่ในรูปทั่วไป y เท่ากับ x ยกกำลังสองนะคะ ลบ สองเอ็กซ์ อ่า โดยที่นะคะ หน้าตัวแปร x กำลังสองนะคะ a เท่ากับหนึ่ง เขาลดรูปได้ อ่า ต่อไปติด x ก็คือลบสองนะคะ c มีไหม c ไม่มีแสดงว่าเขาเป็นศูนย์นะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูให้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าน่าสนใจ เพราะว่า อ่า เราต้องจัดรูปสมการใหม่นั่นเอง อ่ะ ต่อไปดูเลยนะคะ มี x ยกกำลังสอง หนึ่งตัวนะคะ ข้อนี้เป็นนะคะ เป็น อ่ะ กำลังสูงสุดของ x ก็คือสองนะคะ สูงสุดของ y ก็คือหนึ่ง เขียนนะคะ เริ่มต้นที่ y เท่ากับก่อน y เท่ากับ y เท่ากับ อ่ะ x ยกกำลังสอง หนูดูอย่างนี้ก็ได้ ตรงเนี้ยเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับนะคะ หรือเทอมของ y นะ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c นะคะ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็เป็น ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c นะคะ เรียงต่อไปแต่ว่าเราอาจจะต้องพลิกกับสมการนิดหนึ่งอ่ะ ก็เป็นลบ x ยกกำลังสอง บวก สามเอ็กซ์ นะคะ ลบห้า อ่ะ A ได้เป็นลบหนึ่ง B เป็นสาม แล้วก็ C เป็นลบห้านะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อหก อ่า แถม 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 ข้อหกคือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบเก้า ไม่มียกกำลังสองใช่ไหมคะ ดังนั้นไม่เป็นนะคะ อ่า ปิดจ็อบเลย เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเนาะ อ่า เพราะว่าเขาเป็นกำลังหนึ่งทั้งคู่นะคะ โอเค ลองศึกษาดูแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ